สวัสดีครับผู้ชม GTR MAXX วันนี้นะครับเรามาอยู่กับการปรับโฉมครั้งล่าสุดของ Hilux Revo ครับซึ่งในครั้งนี้จะมีการปรับทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกัน โดยรุ่นแรกที่เราเริ่มก็คือตัว Hilux Revo GR Sport นะครับพื้นฐานเดิมมาจาก Revo Rocco เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับ Hilux Revo GR Sport นะครับเราเริ่มกันตั้งแต่ชุดหน้ากระจังนะครับที่ได้รับการปรับใหม่นะครับผม เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็พร้อมด้วยตัวสีดำเมทัลลิก แล้วก็โลโก้ GR Sport ครับสำหรับ Toyota ในตระกูล GR Sport จะมีสีทั้งหมด 3 สีด้วยกันก็คือแดงขาวดำเท่านั้นนะครับผมกันชนด้านหน้านะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมชุดแต่งกันชนที่บริเวณนี้ ต่อกันที่ด้านข้างเราจะเห็นนะครับ กระจกมองข้าง สีดำเมทัลลิก ปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวครับ อีกจุดหนึ่งเมื่อถัดลงมาเนี่ยเราก็จะเห็นโลโก้ของเขาก็คือ GR Sport แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตกแต่งลวดลาย บริเวณประตู ทั้ง 4 บานนะครับ พร้อมด้วยบันไดข้างสีดำแล้วก็ชุดล้อแม็กสีดำขนาด 18 นิ้วครับ อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือโป่งล้อที่ถูกเสริมขึ้นมาทั้ง 4 ล้อด้วยกันนะครับ แล้วก็เหนือด้านขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นในส่วนของ sport bar พร้อมเสาอากาศแบบ shark fin หรือครีบฉลามนะครับ ถัดมาที่ฝาท้ายก็จะเห็นเลยว่าจะมีสติกเกอร์เพิ่มเติมขึ้นมาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ของ GR Sport นะครับผม ในส่วนของไฟท้ายนะครับก็จะมีตัวไฟเบรกแล้วก็ชุดเมนที่เป็นไฟ LED ในส่วนของไฟถอยแล้วไฟเลี้ยวก็ยังเป็นแบบหลอดปกติอยู่นะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมคือ 2.8 ลิตรดีเซลเทอร์โบให้กำลัง 204 แรงม้ากับแรงบิด 500 นิวตันเมตร ช่วงล่างถูกปรับแต่งใหม่เป็นแบบ monotube ครับผม ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ เริ่มเลย เปิดมาก่อนจะเข้าตัวรถเนี่ยจะเห็นเลยว่าเบาะหนังถูกปรับใหม่นะครับ ด้วยการเดินเส้น วัสดุถูกเปลี่ยนเป็นแบบหนังกลับนะครับ แล้วก็เดินเส้นสีแดง ตัวเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วให้ดูส่วนของแผงข้าง สำหรับแผงข้างนะครับ ก็ถูกปรับใหม่ที่เช่นกัน ตัวสีเทาก็ถูกเปลี่ยนใหม่เป็นสีเทาเข้มนะครับผม แล้วก็ soft touch ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้ดูความเป็น sporty มากขึ้นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ทาง GR Sport เขาเน้นก็คือนี่ครับโลโก้สัญลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ปุ่มสตาร์ทแล้วก็สัญลักษณ์บนพวงมาลัย นะครับสำหรับพวงมาลัยชุดนี้ ผมว่า ทำได้ดี มีการปรับรูปทรงแล้วก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นครับในส่วนของแอร์ชุดนี้ถูกเปลี่ยนเป็น dual zone แล้วนะครับผมในส่วนของตรงกลางก็เป็นจอ touch screen ตามแบบของ Hilux Revo นะครับแล้วก็การตกแต่งอย่างที่บอกว่าธีมที่เป็นสีเทาถูกปรับใหม่หมดนะครับผมข้างบนก็จะมีในส่วนของไฟอ่านแผนที่นะครับแล้วก็ช่องเก็บแว่นตา แล้วก็แผงแว่นแดดฝั่งคนขับไม่มีกระจกมาให้นะครับ เบาะนั่งคนนั่งด้านข้างยังเป็นแบบปรับมืออยู่คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น GR Sport เหมือนกันแต่เป็นตัวเตี้ยครับ ครับและอีกหนึ่งคันที่ถูกปรับโฉมมาในครั้งนี้ก็คือในเวอร์ชั่นของ GR Sport ขับเคลื่อน2ล้อนะครับหรือตัวเตี้ยนั่นเองนะครับเรามาดูเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถก่อนด้านหน้าของตัวรถที่เห็นก็คือชุดกระจังหน้า นะครับแล้วก็ชุดแต่งชายล่างที่ถูกเพิ่มเข้ามาหรือปรับ ทั้งชิ้นพร้อมด้วยโลโก้ดูแล้วเมื่อตัดกับสีแดงของตัวรถทำให้มันดูโดดเด่นมากขึ้นอย่างที่เห็นครับถ้าขยับมาเราจะเห็นว่า มีชายล่าง เพิ่มขึ้นมาในส่วน ฝั่งซ้ายและขวานะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่จะสะดุดตากว่าตัวปกติก็คือล้อแม็กครับล้อแม็กมาในครั้งนี้จะได้ล้อแม็กขนาด17 นิ้วพร้อมด้วยยาง215 55 17นะครับไปต่อก็จะเห็นในส่วนของสติกเกอร์เหมือนกัน แล้วก็ ชายล่างที่ถูกเพิ่มขึ้นมา พร้อมโลโก้ GR Sport ที่ประตูนะครับผม ในส่วนของฝาท้ายนะครับก็อย่างที่เห็นเป็นมือแบบมือเปิดตรงกลางน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือโลโก้ GR Sport ไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้าย แบบเดียวกับ Revo ปกติแต่ ที่เขา ภูมิใจนำเสนอก็คือ ชุดแต่ง ชุดชิ้นนี้ครับที่บอกว่ามีส่วนช่วยกันลมโหนในบริเวณ ด้านท้ายนะครับผม ตรงนี้เราอาจจะเคยเห็นว่า รถปิกอัพบางรุ่นที่แต่งเนี่ย มีคราบดำๆก็คืออาจจะโดน ควันหรืออะไรตลบแต่ไอ้ตรงนี้จะช่วย ครับมาต่อกันที่ภายในนะครับภายในอย่างที่เห็นว่าบอกไปแล้วว่าในตัวของ GR เนี่ยจะมาในสไตล์ sporty ทั้งหมดก็คือในตัวนี้จะมี Paddle Shift นะครับแล้วก็ พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อม multifunction ซ้ายขวา โลโก้ GR Sport ตรงกลางนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยการสตาร์ทยังใช้ระบบกุญแจอยู่นะครับแล้วก็หน้าจอสัมผัสตรงนี้เปิดให้ดูไม่ได้ แอร์ยังเป็นแอร์แบบมาตรฐานอยู่หัวเกียร์เป็นเกรด Type ครับ แล้วก็วัสดุอยากให้ดูสักนิดนึงนี่จะเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตพร้อมด้วยโลโก้ GR พื้นผิวนะครับจะเป็นหนังกลับนะครับผมแล้วก็ ฉลุรูระบายความร้อนนะครับผมการนั่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเบาะชุดนี้ผมว่านั่งสบายพอสมควรเลยทีเดียวถัดมาก็จะเป็นในส่วนของที่เท้าแขนภายในดู ก็ช่องเก็บของก็ลึกอยู่ แต่ ต้องบอกว่าตัวเนี้ย ด้านหลังอ่ะไม่มีแอร์หลังมานะ ไม่เหมือนตัวสีขาวที่เราดูเมื่อกี้มีแอร์หลังนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร 204 แรงม้ากับแรงบิด 500 นิวตันเมตร ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่ให้สอดคล้องกับช่วงล่าง ตัวช่วงล่างเขาเองเนี่ยถูกปรับลง 23 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีการเซ็ตค่าสปริงใหม่หมดสำหรับ GR Sport ในเวอร์ชันของขับเคลื่อน 2 ล้อครับ และด้านหลังของผมนี่ก็คือ Revo Z Edition พร้อมด้วยชุดแต่งเลเซอร์นะครับสำหรับชุดแต่งเลเซอร์เนี่ย ก็อย่างที่เห็นครับภายนอกก็จะมี สติกเกอร์แล้วก็ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับผมสำหรับล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วพร้อมด้วยยาง 255 50 18 แล้วก็ นอกจากสติกเกอร์บนฝากระโปรงและรอบคันแล้วก็จะมีในส่วนของฝาท้ายครับ เมื่อมาถึงฝาท้ายอย่างที่เห็น ก็จะมีสติกเกอร์บางคนชอบบางคนไม่ชอบ ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าเขาสามารถเลือกได้จากชุดแต่งว่า ตรงนี้สมมติเราชอบทั้งชุดเราไม่เอาสติกเกอร์ก็ได้ ราคาของสิ่งของที่ถูกเพิ่มขึ้นไปทั้งหมดอยู่ประมาณ 62,000 บาทสำหรับ Revo Z Edition นะครับชุดแต่งเลเซอร์นะครับผมในส่วนของล้อแม็กเนี่ยถ้าเราไม่ชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนลายได้ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละโชว์รูมนะครับทั้งหมดนี่คือ Toyota Revo เวอร์ชันปี 2022 ที่ถูกตกแต่งใหม่ทั้งหมดต้องขอขอบคุณที่ติดตาม GTR Max ขอบคุณครับ